คลิปนี้ครูมา อัปเดตทุเรียนที่ วังตะเข้นะครับ ปัญหา ในหน้าฝนเนี่ยการดูแลทุเรียนในหน้าฝนจะมีปัญหาก็คือโรคเชื้อรานะครับเพื่อนๆ โรคเชื้อราเราต้องหมั่นดูมันอะไรครับ นี่ก็เอาครูแล้วครับเนี่ย ครับทิ้งกิ่งไปหนึ่งกิ่งแล้วครับเนี่ย ที่มือครู เนี่ยครับใบร่วงหมดเลยนี่ก็กำลังเหลืองอีกครับในกิ่งนี้ แล้วก็อันบนเนี่ยที่มือครูนี่ก็กำลังนอกนั้นแตกหมด มีไม่แตกมันตาย ทิ้งกิ่งทีนี้ การเชื้อราเราจะดูแลรักษาอย่างไรครับเชื้อรานี่ครูก็ ดูที่โคนโคนก็ไม่มีเน่าคอดินนะครับ เดี๋ยวดูที่ต้น ต้นก็ไม่เป็นอะไรต้นก็ไม่มีเน่าไม่มี แตกไม่มีเป็นอะไรเลยครูตรวจดูหมดแล้วทีนี้ แล้วเราทำไมจะรู้ว่าสาเหตุมันมาจากไหนอันนี้ก็ให้สันนิษฐานเลยนะครับในทางวิชาการให้ ให้สันนิษฐานเลย ว่ามัน สาเหตุคือโรค มาจากทางดินทางดินก็คือรากเน่าครับคือรากเน่ารากชำรุด ก็เลยทำให้เขา ทิ้งกิ่งทิ้งอะไรไปมันมันเป็นเป็นรากของใครของมันนะครับเป็นรากกิ่งใครกิ่งมันนะครับทุเรียนนี่มัน มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทางนี้ดีหมดครับทางนี้ไม่เป็นอะไรเลยฝั่งทางนี้ ดีแล้วก็แตกยอดยอดเดินทุกทุกกิ่งเลยมีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับเนี่ยทิ้ง ทิ้งทิ้งไปสองกิ่งแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยครูตัดออกเนี่ยครับแล้วครูก็ตรวจหาดูแล้ว เน่าคอดินก็ไม่เน่าต้นก็ไม่เน่าไม่เป็นอะไร ครับ แต่นี่ก็เริ่มจะทิ้งอีกไปอีกหนึ่งกิ่งนะครับที่มือครูเนี่ย เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ทางวิชาการ ก็ให้สันนิษฐานว่า เป็นโรคเชื้อรากเน่ารากเน่ามาจากทางดินนะครับ มาจากทางดินก็คือโรคทางดินมีอะไรก็มีรากทุเรียน นอกจากว่ารากก็คงจะเป็นเชื้อรารากจะเป็น ชำรุดรากเน่า ก็เลยมาแสดงอาการที่ใบออกที่ใบนี่นะครับ เพราะว่าเราหาที่ที่คอดินก็ไม่เน่าที่ต้นก็ไม่เน่า ครับเพราะฉะนั้นในสันนิษฐานว่าเป็นเชื้อรามาจากทางดินเลยนะครับซึ่งครูก็ได้ราดยาลาไปแล้วนะครับเนี่ย ครูราด ไดเมโทมอฟบวกแมนโคเซปนะครับเป็นยาสองพลังบวกครูราดไป สิบลิตรเลยนะครับเนี่ย น้ำสิบลิตรเลยครูใส่ ยี่สิบกรัมเลยต่อน้ำสิบลิตรเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆวิธีการ โรคและปัญหาของทุเรียนในหน้าฝน นี่นะครับ